สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงนมชมพูหรือนมเย็นค่ะ มีสูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีส่วนผสมแค่ 3 อย่างค่ะ มีน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย นมข้นจืด และนมสดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 35 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 45 ml นะคะ ต่อไปใส่นมข้นจืดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml นะคะ สุดท้ายใส่นมสดนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 120 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 150 ml ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ